ครูเอมคะ พอดีมีคุณพ่อในคลาสน้อง coding อะค่ะถามว่าสามารถเจรจาต่อรองกับน้องได้ยังไงบ้างอะคะ
ทำได้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องให้ทางเลือกเขาค่ะ แต่ต้องเป็นทางเลือกที่ในกรอบของเรานะคะ อย่างเช่นค่ะ แทนที่จะบอกว่าต้องทำการบ้านเดี๋ยวนี้ ให้เราพูดว่าอยากทำการบ้านก่อนกินข้าวหรือว่าหลังกินข้าวดีค่ะ อันที่สองค่ะ เราต้องอธิบายเหตุผลว่าทำไมค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะให้ความร่วมมือเมื่อเขาเข้าใจเหตุผลนะคะ อย่างเช่น เราต้องช่วยกันทำงานบ้านค่ะ ช่วยกันเก็บกวาดบ้านเพื่อที่ว่าจะทำให้บ้านสะอาดแล้วก็น่าอยู่สำหรับทุกๆคนค่ะสามค่ะ เราต้องใช้ประโยคเมื่อแล้วค่อยอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น เมื่อลูกอาบน้ำเสร็จเราค่อยมาอ่านหนังสือด้วยกันนะคะสี่ค่ะ เราต้องแบ่งงานออกเป็นเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นภาษา coding เนี่ยจะใช้คำว่า decomposing ค่ะ แทนที่เราจะบอกเขาว่าเก็บห้องให้สะอาดให้หมดเลยค่ะ เราอาจจะช่วยแบ่งขั้นตอนให้เขาค่ะ อย่างเช่น ให้ลูกเก็บของเล่นก่อนนะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยค่อยเก็บเสื้อเข้าตู้แบบนี้นะคะ เป็นขั้นตอน ถ้าเขายังแบ่งขั้นตอนไม่ได้เราก็ช่วยเขาค่ะ เป็นการลด cognitive load นะคะ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยร่วมมือมากขึ้นค่ะ และเราต้องรับฟังความรู้สึกนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดน้องเล่นอะไรอยู่ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะบอกว่าเนี่ยคุณแม่เข้าใจนะคะ ว่าเล่นเกมนี้มันสนุกมากเลยค่ะอืมถ้าเป็นคุณแม่ก็ไม่อยากเลิกหรอกแต่เราต้องไปทำอย่างนี้อย่างนี้ก่อนค่ะ แล้วเราค่อยมาเล่นด้วยกันครั้งหน้านะคะสรุปเลยนะคะ การเจรจากับลูกไม่ใช่การตามใจค่ะ แต่เป็นการฝึกให้เขาเรียนรู้ที่จะประนีประนอมค่ะ มีความรับผิดชอบ แล้วก็ฝึกทักษะ อี เอฟ ค่ะ ซึ่งก็คือการวางแผน การควบคุมตัวเอง และการจัดลำดับขั้นตอนค่ะ